ในวันที่ 27 นี้แล้วนะคะที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพในการจัดการประกวด Miss Grand International ค่ะก็มีสาวงามมากกว่า 60 ประเทศเดินทางเข้ามาในประเทศไทยนะคะคือผ่านการกักตัว 14 วันแต่ปรากฏว่ามี 2 คนค่ะจาก 2 ชาติก็คือสาวงามจากเคนยาและไนจีเรียที่ถูกตรวจพบว่าติดโควิด-19 ภายหลังจากที่กองประกวด Miss Grand International จัดการประกวด Miss Grand International 2020 ในไทยค่ะซึ่งการชิงมงกุฎเนี่ยจะมีขึ้น 27 มีนาคมนี้แล้วก็มีบรรดาสาวงามจากทั่วโลกเลยนะคะที่เดินทางเข้ามาแล้วก็กักตัว 14 วันตามมาตรการในการควบคุมความปลอดภัยจากโควิด-19 และล่าสุดค่ะพบว่ามิสแกรนด์ไนจีเรียและมิสแกรนด์เคนยามีผลบวกก็คือติดโควิด-19 ส่วนผู้เข้าประกวดคนอื่นๆตอนนี้ยังไม่พบเชื้อนะคะโดยกองประกวดได้มีการย้ายผู้เข้าประกวดไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลปิยเวชส่วนโรงแรมซึ่งใช้เป็นสถานที่ในการกักตัวของเหล่าสาวงามก็ได้มีการเข้าไปทำความสะอาดฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งประเทศไนจีเรียและเคนยาเนี่ยเป็นประเทศที่อยู่ในทวีปแอฟริกาขณะนี้มีการระบาดของโควิดกลายพันธุ์สายพันธุ์แอฟริกาใต้และมีอัตราการติดเชื้อที่เร็วกระจายง่ายกว่าไวรัสโควิดสายพันธุ์ดั้งเดิมซึ่งตอนนี้ต้องรอผลการตรวจสอบที่ชัดเจนจากทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะว่าสาวงามทั้งสองชาตินั้นติดโควิด-19 สายพันธุ์ใดกันแน่ค่ะ ส่วนที่จังหวัดสุโขทัยภายหลังจากที่ไม่พบผู้ป่วยติดโควิด-19 มานาน 65 วัน ล่าสุดนะคะไปตรวจพบหญิงไทยอายุ 23 ปีติดโควิด-19 โดยเดินทางมาจากเมียนมาผ่านทางอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเพื่อกลับภูมิลำเนาที่อำเภอบ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัย นั่งรถแท็กซี่มาลงที่อำเภอเมืองตากเมื่อวันที่ 1 มีนาคมที่ผ่านมา จากนั้นก็ให้เพื่อนชายและน้องเดินทางไปรับกลับเข้าพื้นที่ที่อำเภอบ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัยเพื่อมางานศพของตา 2 มีนาคมเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัวพร้อมเพื่อนไปตรวจหาโควิด-19 ที่โรงพยาบาลสุโขทัยและกลับบ้านเพื่อกักตัวต่อ 3 มีนาคมผลตรวจพบติดโควิด-19 ซึ่งผู้ป่วยรายนี้นะคะมีผู้สัมผัสใกล้ชิด 17 คนนะคะ ขณะเดียวกันค่ะ ถ้าไปดูกรณีของข้าราชการตำรวจยศดาบตำรวจตำแหน่งผู้บังคับหมู่สน.วังทองหลางที่ปฏิบัติหน้าที่ควบคุมฝูงชนในเหตุการณ์ชุมนุมเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่ติดโควิด-19 ทางพลตำรวจโทภัคพงษ์พงเพตราผู้บัญชาการ สำนักงานตำรวจนครบาลเปิดเผยนะคะว่า ตอนนี้ได้สั่งการให้ผู้บังคับบัญชาของตำรวจที่ติดโควิด-19 ไปตรวจสอบค่ะว่ามีบุคคลใกล้ชิดใครบ้างและให้กักตัวคนที่มีความเสี่ยงสูงทันทีโดยตำรวจนายดังกล่าวทำหน้าที่เป็นคนขับรถควบคุมผู้ต้องหาซึ่งมีตำรวจที่ใกล้ชิดอยู่จำนวนหนึ่ง สำหรับไทม์ไลน์ของตำรวจนายนี้นะคะเพราะว่าเดินทางกลับบ้านที่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร 19-20 กุมภาพันธ์ ไปปฏิบัติการควบคุมฝูงชนที่รัฐสภา 21-22 กุมภาพันธ์ เวรพักอยู่บ้านที่โชคชัย 4 ค่ะ 23-26 กุมภาพันธ์เข้าเวรที่สน.วังทองหลาง แบ่งเป็นกะช่วง 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาและ 16 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา 27 กุมภาพันธ์ไปปฏิบัติการควบคุมฝูงชนกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี 28 กุมภาพันธ์ปฏิบัติการควบคุมฝูงชนพล 1 รอ.วันที่ 1 มีนาคมไปเตะฟุตบอลที่รฟม.พระราม 9 2 มีนาคมเพื่อนในกลุ่มโทรมาแจ้งว่าติดโควิด -19 ทำให้ตำรวจนายนี้ไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลรามคำแหงและกลับมากักตัวที่แฟลตตำรวจ หลังจากนั้น 3 มีนาคมยืนยันติดเชื้อและเข้ารับการรักษา โดยทางสน.วังทองหลางนะคะตรวจเชื้อโควิดให้กับตำรวจ 260 นายและรอผลการสอบสวนโรคและกักตัวชุดควบคุมฝูงชนที่ใกล้ชิดรวมถึงพนักงานการรถไฟฟ้า อีกประมาณ 30 คนนะคะซึ่งเป็น เจ้าพนักงานการไฟฟ้าพระราม 9 30 คนที่มาร่วมเตะฟุตบอลด้วยค่ะ ขณะที่ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 รายงานนะคะว่าพบผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่ 54 คนเป็นผู้ป่วยติดเชื้อในประเทศจากระบบเฝ้าระวังและระบบบริการ 36 คน สมุทรสาคร 28 คน ตาก 3 คน กรุงเทพ 2 คน นครนายก ปทุมธานี ชลบุรี จังหวัดละ 1 คน จากการค้นหาเชิงรุกในชุมชน 8 คน ทั้งหมดมาจากสมุทรสาครและมาจากต่างประเทศ 10 คน ในจำนวนนี้ 4 คนเป็นการเดินทางเข้าประเทศตามช่องทางธรรมชาติ มาจากมาเลเซีย 3 คน เมียนมา 1 คน โดย 4 คนนี้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลสุไหงโกลก และโรงพยาบาลสุโขทัย ผู้ป่วยยืนยันสะสม 26,162 คน และวันนี้มีผู้เสียชีวิต 1 คน ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มเป็น 85 คน สำหรับผู้เสียชีวิตรายล่าสุดนะคะ เพศชายอายุ 63 ปี ภูมิลำเนาอยู่กรุงเทพ มีโรคประจำตัวก็คือโรคเบาหวานและความดันโลหิตสูง มีประวัติเดินทางและพักอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มีการระบาดของโรค โดย 9 มกราคมมีอาการเจ็บคอ เหนื่อย หายใจไม่สะดวก ตรวจยืนยันติดโควิด -19 12 มกราคม จากนั้นผู้ป่วยเริ่มอาการแย่ลง ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ และเสียชีวิตในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 นะคะ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เรายังมีวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกเพียบเลยล่ะค่ะ และถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดการติดตามรายการสด อย่าลืมนะคะ เพียงแค่เข้าไป Facebook TNN Live ค่ะ และยังมีช่องทางอื่นๆ ที่ทำให้คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการของเราได้ เพียงแค่กดลิงก์บริเวณใต้วิดีโอนี้ได้เลยค่ะ